สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมค่ะสำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีสิงห์ก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องของโหราศาสตร์ก่อนครึ่งคลิปแรกแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังนะคะ การอ่านดวงความรักจะอ่านทั้งหมด 3 สถานะนะนั่นก็คือคนโสดหมายถึงคนโสดสนิทคนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็คือคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ แต่มีประเด็นปัญหานะคะไม่เข้าใจกันเนาะแล้วก็สถานะที่3ก็จะเป็นคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็คือคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินชั้นสามีภรรยากันแล้วนะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะจ๊ะ มาที่คนโสด สนิท ดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ในวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งมันจะไปทำมุมทั้ง ต้องบอกว่ามันมาทำมุมที่ดีแล้วก็ทำมุมที่เสียนะคะ ด้วยเนาะ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในราศีเกิดหรือลัคนาเกิดของคุณเนี่ยนะคะ เอาเรื่องดีก่อนก็แล้วกันสำหรับคนโสดนะคะ เรื่องดีๆเนี่ยของคุณเนี่ยมีโอกาสมากๆนะที่จะ พบรักนะคะ จากการที่นะคะออนไลน์นะคะ จากการเข้าวัดฟังธรรม จากการเดินทางเงี้ยมีโอกาสที่จะเจอนะคะ และดาวพฤหัสอาจจะนำพาคนที่เคยคุยกันเก่าๆนะคะ กลับมาได้ด้วยไม่ใช่ดาวพฤหัสเนาะเดินถอยหลังนะคะ มันจะนำพาซึ่งคนเก่าๆที่เราอาจจะเคยคุยอะค่ะ กลับมาได้ด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วมันก็มาทำมุมเสียในเรื่องของดาวยูเรนัสนะคะ เพราะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมสิ่งที่นาราอยากจะให้ทำก็คือการที่ค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาดูใจไป เพราะว่ามีแนวโน้มว่าไม่ตัวคุณก็เป็นคนที่คุณคุยอะค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์หรือว่าชัดเจนถึงขั้นแบบว่า จะเป็นแฟนหรืออะไรเนาะมันเป็นแค่อารมณ์แบบ ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะในเรื่องของการมีแฟนนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมแต่ถามว่ามันจะมีเข้ามาไหมมันมีนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการที่อยู่ในลักษณะคือชัดเจนนะคะ ไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าดาวอาทิตย์มันไปทำมุมถึงยูเรนัสยูเรนัสคือต้องเป็นอะไรที่ผิดแปลกและแตกต่างไปจากเดิมหมายความว่าเช่นถ้าจะจีบกันนะคะก็หมายความว่าอาจจะเป็นในลักษณะคือมันจะทำตรงกันข้ามอาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะค่อยๆคุยกันไปก่อนนะคะไม่ใช่มาถึงปู้นะคะจีบนะจะจีบนะชอบนะเป็นแฟนนะอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นที่ตัวคุณเองก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะดาวพุธนะคะจะอยู่ในราศีสิงห์นะคะ พุธเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นดาวเจ้าเรือนที่2ของคุณนะจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินด้วยสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ เครียดเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องความรักสักเท่าไหร่แต่น่าจะเป็นในเรื่องของ การเงินนะคะซะมากกว่าเนาะ ทีนี้คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะในเดือนนี้เนี่ยนารามองว่าให้ค่อยๆคุยไปเรื่อยๆดีกว่าอย่าเพิ่งถามหาสถานะเลยเพราะว่าพุธมันมาทำมุมเสียถึงยูเรนัสเนี่ยความแน่นอนอ่ะมันไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เป็นเดือนที่ให้คุณไป pay attention โดยการอยู่กับตัวเองนะคะ healing ตัวเองก็ได้สำหรับบางคนนะคะเช่นไป นั่งสมาธินะคะเช่นเขาเรียกอะไรอะโยคะหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจของคุณมันนิ่งๆสงบนะคะเดือนนี้มีความรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณหรือความคิดของคุณจะค่อนข้างที่จะสับสนอยู่เหมือนกันนะทางคนโสดสนิทกับคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยอยากให้อยู่นิ่งๆดีกว่าเดือนนี้นะคะอย่าเพิ่งไปอะไรเลยกับความสัมพันธ์เนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวมันจะมี New Moon ในราศีสิงห์ช่วงวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ New Moon เกิดที่องศาที่ 5 นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีดาวอาทิตย์ตั้งแต่ 0 ถึง 10 องศานะคะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมากๆนะคะที่จะได้พบรักนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาได้เริ่มต้นนะคะพูดคุยหรือจีบกับใครคนใหม่ๆก็แล้วกันนะคะในช่วงเดือนวันที่ในช่วงวันที่ 28 เนาะแล้วก็วันที่ 28 ในวันเดียวกันนะคะดาวพระพฤหัสจะเริ่มเดินถอยหลังในราศีเมษที่ 8 องศานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มี องศาตั้งแต่ 0 ถึง 16 กันแล้วกันนะคะ0ถึง 16 เนี่ยนารามองว่ามีโอกาสมากๆที่ คนเก่าๆคนที่เคยจีบกันเนี่ยมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีฟูลมูนด้วยนะคะในราศีกุมในวันที่ 11 สิงหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนที่คุยกันอยู่แล้วมันไม่มีความชัดเจนก็มีโอกาสมากๆนะคะว่าอาจจะกลับไปเป็นเพื่อนกันปิดจบปัญหาคาราคาซังที่เคยพยายามหาสถานะความชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยปัญหามันจะปิดจบไปได้นะคะ ต่อไปเนาะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะนารามองว่าสิ่งที่ทำให้มีประเด็นในเดือนนี้มันน่าจะมาจากการพูดคุยความคิดทัศนคตินะคะค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะน่าจะมีปัญหาในเรื่องของ ในเรื่องของการเงินนะคะที่มันไปเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยที่มันไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะคะคนรอบข้างของเรานะที่ทำให้เราและคนรักเนี่ยมีปัญหากันก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะเราไปถึงเพื่อนฝูงเลยนะระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เรามีปัญหาหรือเขามาทำให้ความรักความสัมพันธ์เรามีปัญหาไปแล้วอย่างเงี้ยมันเกิดความไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจผิดกันนะคะเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังที่จะมีคนอื่นทำให้เราและแฟนเข้าใจผิดกันก็แล้วกันอันนี้คือสิ่งที่นาราเตือนนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าในเดือนนี้สิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ควรทำคืออะไรนะคะคือการได้อยู่กับตัวเองนะคะการได้ทำสมาธินะคะการได้ฮีลลิ่งตัวเองเนาะเพราะว่าดาวศุกร์มันอยู่ในเรือนที่12เนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากนะคะเป็นจังหวะเวลาถ้าเป็นไปได้คือทำสมาธิปฏิบัติธรรมทำจิตใจให้สงบนะคะอันนี้คือ ต้องเป็นเรื่องเหล่านี้ก็แล้วกันนะคะในเดือนนี้แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกก็คือการที่เราเนี่ยมีคนคุยอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว แล้วเราก็มีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ควรรับใครเข้ามาก็แล้วกันมันมีโอกาสมากๆที่จะมีเรื่องของการ ปิดบังซ่อนเร้นเรื่องที่แบบเราบอกกันไม่หมดนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นไป ได้เหมือนกันนะคะต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะเพราะว่านาราก็ต้องอ่านตามดาวจรเนาะเพราะดาวจรมันไปอยู่ที่เรือน12ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของสิ่งลับๆนะคะหรือความลับนะคะการปิดบังซ่อนเร้นนะคะเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีทั้ง New Moon และ Full Moon ในลัคนาเกิดหมายความว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะมันก็จะถูกเปิดเผยอะไรที่มันไม่ชัดเจนเราก็จะได้รับรู้ความจริงนะคะมันจะมีจุดจบนะคะในเดือนนี้แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ซึ่งนะคะการเริ่มต้นใหม่เนี่ย จุดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมที่มี New Moon ในลัคนาสิงห์ราศีสิงห์แล้วก็จะมี Full Moon ในราศีกุมภ์นะคะลัคนากุมในวันที่ 11 สิงหาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในเดือนนี้อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่เคลียร์มันไม่ใช่ปัญหาที่เรามีกันกับแฟนมายืดเยื้อยาวนานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปิดจบกันได้เหมือนกันนะคะในเดือนนี้แต่ทีนี้ในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ค่อนข้างที่จะทำมุมที่ดีส่งเสริมถึงดาวพฤหัสนะคะหมายความว่าก็มีโอกาสที่หลายๆคู่จะมีการกลับมาเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันได้เหมือนกันนะคะเนาะ แล้วก็อะไรอีกเดี๋ยวนะระวังในเรื่องของการที่นะคะเราเนี่ยอาจจะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดนะคะไม่เข้าใจกันกับแฟนระวังภาวะนี้เหมือนกันนะคะเนาะแล้วก็ภาวะคิดเยอะคิดมากกังวลอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นในเดือนนี้คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเงินนะคะน่าจะมีโอกาสที่เราจะใช้จ่ายหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวนะคะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับความสุรุ่ยสุร่ายอยู่นิดนึงนะคะก็เรียกว่า ใช้เงินเยอะนะคะหรือว่าเที่ยวเยอะนะคะเหมือนกันนะคะในเดือนนี้อันนี้ก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ ดาวเสาร์มันทำมุมเสียถึงยูเรนัสหมายความว่าก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาเก่าๆที่เราเคยมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับแฟนในอดีตที่ผ่านมานะคะก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงดาวยูเรนัสเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะควรจะชวนกันนะคะไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะไปยังสถานที่เก่าๆนะคะไปเข้าวัดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญนะคะก็มีโอกาสนะคะว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาก็ควรจะไปเข้าวัดทำบุญได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่ดีกันแล้วกันเหมาะกับการทำบุญนะเมื่อดาวศุกร์อยู่เรือนที่12แล้วมันทำมุมที่ดีถึงยูเรนัสนะคะก็ อยากได้อะไรนะคะก็ขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ไปขอพรเนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะของดวงดาวเนาะเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Pentacles ว้าว 10 ถ้วย The Moon นะคะ King of Pentacles มาทั้ง Queen ทั้ง Queen เลย The Tower Judgment 4 ไม้เท้า 9 ไม้เท้า Queen of Wands และไพ่จบคือ 3 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Romance กันนะคะ ของ 3 สถานะ คนโสด Soul Searching เอ้ย Soul Searching นะคะนี่มาซิ่งอะไรล่ะ <laughs> คนมีคู่ที่มีประเด็น Unrequited Love นะคะ คนมีคู่ไม่มีประเด็น คุณได้ไพ่ Misunderstanding โอเค มาที่คนโสดก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวนะนาราขอขยับกล้องหน่อย คนโสดสนิทจ๋า ในเดือนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเนาะมีเรื่องเหนื่อยๆเข้ามานะคะ หลายๆคนอาจจะเริ่มมีคนคุยเข้ามาแล้วนะคะ แต่บางคนก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะซะมากกว่าเนาะไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากกับเรื่องความรัก เพราะว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่ามีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องแบบต้องสะสางอยู่เหมือนกันสำหรับคนโสด แต่คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ยมีความรู้สึกว่าก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะกับคนที่เราคุยอยู่ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าก็คุยกันมานานนะก็เหมือนรู้จักกันมานานแหละแต่ว่ายังไงความชัดเจนมันก็ยังไม่เห็นนะคะซึ่งในเดือนนี้ก็ยังต้องอดทนไปก่อนก็ต้องบอกแบบนี้เนาะหลายๆคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เหมือนกันนะคะเนาะ ซึ่งนะคะสถานการณ์ปัจจุบันนารามองว่าคุณเนี่ย เริ่มอยากจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเริ่มมองความมั่นคงในความสัมพันธ์มามากขึ้นแล้วแหละถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาเนี่ยนารามองว่าชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์จริงจังนะคะจริงจังมากๆด้วยนะคะแล้วก็มองถึงความมั่นคงเป็นหลักคุณอาจจะไม่ได้อยากไปสุงสิงกับใครที่ไม่ชัดเจนแล้วนะคะหรือหลายๆคนอาจกำลังคิดว่าเฮ้ยฉันจะจบกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะคะเพื่อ move on ไปยังสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะแต่หลายๆคนก็ยังไม่ถึงตัดสินใจหรอกก็ดูๆไปก่อนนะคะบางคนเนี่ยมีชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเป็นคนที่อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาภาษานะคะหรือวุฒิภาวะด้วยนะคะแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสำหรับบางคนเนี่ยนารามองว่าถ้ามีทั้ง New Moon และ Full Moon เกิดขึ้นในเรือนเกิดของเราแล้วก็เรือนคู่ครองของเราในเดือนนี้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะมีเหตุให้ต้องจบไปแล้วนะคะหรือหลายๆคนจะไปค้นพบนะคะความจริงหรือความจริงบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นนะคะมีแนวโน้มว่าคนเก่าๆที่เราเคยคุยไว้นะคะก็มีโอกาสวนเวียนกลับมาเหมือนกันนะคะการกลับมารอบนี้เขากลับมาแบบจริงจังนะคะไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะถ้าตามโหราศาสตร์ดวงดาวก็อยากจะให้คุยๆไปก่อนนะคะเพราะไพ่จบเนี่ยก็เป็นไพ่3เหรียญนะคะหมายความว่าเขาอาจจะมาด้วยแผนหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาเนี่ยคิดมาแล้วเขาถึงกลับมาเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะอันนี้คือคนโสดเนาะคนโสดสนิทเนี่ยยังไงก็มีโอกาสมากๆที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยคนเข้ามาแบบจริงจังนะคะเนาะเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะไพ่ Love Romance คุณได้ไพ่ Soul Searching หมายความว่าการค้นหาความต้องการของเราหรือจิตวิญญาณของเราว่าแท้ที่จริงแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ซึ่งนารามองว่าชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ค้นพบอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องการใครที่จะเข้ามาแบบเล่นๆหรือคุยๆไปคือคุณน่าจะมีไทม์ไลน์ให้กับตัวเองแล้วว่าถ้าจะเป็นคนคุยคุณจะคุยนานแค่ไหนถ้าคุยมาเท่านี้ตามที่คุณกำหนดแล้วมันไม่ work คุณก็พร้อมที่จะออกมาเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาเยอะนะคะหลายๆคนรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรแน่ๆนะคะบางทีไม่รับเข้ามาเลยก็มีนะคะถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการเนาะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองว่ามันเกิดจากการที่เราและคู่พยายามฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาหรือปัญหาที่มันมีมาด้วยกันนานการทำร้ายจิตใจนะคะการไม่ใส่ใจกันคือพยายามปรับปรุงกันมาเยอะแล้วเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันก็ดีได้สักพักหนึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งอารมณ์คุณตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะคุณสตรองแล้วถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นคุณก็พร้อมที่จะก้าวออกมานะคะคือหรือตัวคุณเองถ้าเมื่อมีปัญหาคุณก็ไม่เอาตัวเองเข้าไปสู้ตรงนั้นไม่ไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นแล้วนะคะเพราะว่าคุณเข้มแข็งมากๆนะคะชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์สำหรับ ที่ผ่านมาทำให้คุณสตรองก็แล้วกันนะคะสถานการณ์ปัจจุบันคุณมองว่าอะไรที่มันมีคุณค่ากับคุณคุณเลือกที่จะมองอันนั้นนะคะอะไรที่เราควรจะใส่ใจคุณก็ไปสนใจอันนั้นนะคะนารามองว่าเป็นแบบนี้มากกว่านะคะเหมือนกับว่ารักคนที่เขารักเราอะนะคุณน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะหลายๆคนนะคะอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงความมั่งคั่งในชีวิตแล้วนะคะไม่ได้มาเล่นๆแล้วถ้าจะมาทะเลาะกันแบบนี้ซ้ำๆคุณก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันนะคะคุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกเบื่อมากนะคะสำหรับหลายๆคนทีนี้เมื่อมี The Tower เข้ามาบางคนเนี่ยความสัมพันธ์นะคะจบลงแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยก็มีเนาะหลายๆคนไปรับรู้ความจริงหรือความจริงบางอย่างถูกปรากฏขึ้นนะคะให้คุณได้รับรู้แล้วคุณก็ไม่ได้คิดนานเลยอะนะคะคุณตัดสินใจได้ทันทีนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าคุณจะทำยังไงกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ก็แล้วกันหลายๆคนเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะในเรื่องของไพ่ตำแหน่งอนาคตคุณมีทั้งไพ่10ถ้วยนะคะคุณมีทั้งไพ่4ไม้เท้าและไพ่จบของคุณเป็นไพ่3เหรียญเนี่ยนารามองว่าอนาคตนะคะและสิ่งที่ดีงามและความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ยนะคะมันจะมีดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลนะคะมันมีความมั่นคงในตัวของมันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าประตูบานเก่าปิดเดี๋ยวประตูบานใหม่มันจะเปิดแล้วประตูบานใหม่นั่นคือสิ่งที่แบบมาแล้วชัดเจนมาแล้วใช่นะคะเป็น energy ของการพบรักนะคะแล้วก็เป็นคู่แท้นะคะไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานแต่ถ้าไม่ใช่มันก็จะมีเหตุให้จบลงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไพ่นะคะ Love Romance คุณได้ไพ่ Unrequited Love นะคะคือความสัมพันธ์ที่มันไม่อาจแบบทำให้คุณลืมได้นะคะหมายความว่าคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันลืมไม่ลงนะคะมันเจ็บเหลือเกินแต่นารามองว่าใน energy ของเดือนนี้คุณจะเคลียร์ energy เหล่านั้นได้และพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะถ้าใครที่มีปัญหากันต้องบอกว่าถ้าเป็นคู่แท้นะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่ Judgment ขึ้นมาคือการนำพาสิ่งเก่าๆหรือคนเก่าๆเข้ามาหรือข่าวที่คุณรอคอยคุณจะได้รับข่าวนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องยอมปล่อยไปเพราะว่า10ถ้วยมารอแล้วนะคะทำใจให้สบายๆเนาะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเครียดมันนะคะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราไปห้ามมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราควบคุมได้คือความรู้สึกแล้วก็ control อารมณ์ของตัวเองเนาะไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่ของ3เหรียญเนี่ยนารามองว่าคุณน่าจะได้ข่าวหรือมีคนมาบอกข่าวอะไรกับคุณแน่ๆในเดือนนี้นะคะซึ่งเป็นข่าวดีแน่นอนนะคะเพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของบริวารนะคะคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับพวกการ หาเงินหรือการดูแลในเรื่องของทรัพย์สินหรือไปซ่อมแซมบ้านก็ได้นะคะในเดือนนี้เป็นหลักเนาะสิ่งที่ต้องระวังก็ยังมีอยู่นะคะในเรื่องของอารมณ์สวิงนะคะหรือเรื่องในเรื่องของการที่เราอาจจะไปเข้าใจผิดคนรักหรือเข้าใจผิดแฟนด้วยบางทีเนี่ยอาจจะมาจากคนอื่นก็ได้ที่ทำให้เราเข้าใจผิดกันอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องนี้นะคะภายในตำแหน่งอนาคตหลายๆคนวางแผนที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือสร้างครอบครัวหรือซื้อบ้านร่วมกันก็เป็นไปได้หรือวางแผนเรื่องของการมีบุตรมีลูกมีน้องนะคะหรือวางแผนในเรื่องของการนะคะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการทำสัญญาหรือลงลายลักษณ์อักษรร่วมกันก็ได้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะไพ่ Love Romance เนี่ยเป็นไพ่ Misunderstanding นะคะระวังในเรื่องของการที่เข้าใจผิดกันนะคะอาจจะมาจากคนอื่นซึ่งไม่ใช่จากเรากับคนรักแน่นอนนะคะซึ่งตามโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยมันน่าจะมาจากบุคคลที่3นะคะจากเพื่อนจากญาติพี่น้องนะคะยุแยงตะแคงรั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชื่อในตัวแฟนเรานะคะฟังกันก็คบกัน2คนก็ฟังกันอยู่2คนนี่แหละนะคะในเดือนนี้อย่าเพิ่งไปฟังใครเลยนะคะมันมีโอกาสที่คนเหล่านั้นจะนำมาซึ่งปัญหาให้ได้นะคะหลายๆคนรอคอยข่าวอะไรอยู่หรือเปล่านะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนกันยายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ